โอ้ยพี่ สี่ ห้า ฝั่งนี้ได้กี่คนนะครับ ทางนี้553 552
โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา ทุกๆคนนะครับ พนมมือครับ
รองผู้อำนวยการพลกฤษ สิริบูรณ์ เมื่อนักเรียนเกิดปัญหาดังกล่าว นักเรียนมัก 59 นี้ ได้จัดอบรมและผู้อื่น ในการอบรมครั้งนี้
และนักเรียน ผู้เข้าฝึกอบรมเกิดจากการผนึกกำลังการมีส่วนร่วม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศศินาภูสมปองนะคะ เป็นนักเรียนแกนนำ YC ค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันได้พาน้องๆออกมาทำกิจกรรมนอกสถานที่ค่ะ กิจกรรมที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นกิจกรรมชื่อว่ากระดาษสามัคคีค่ะ เป็นกิจกรรมนะคะที่จะให้น้องๆได้แสดงความคิดเห็น วางแผนกัน และก็คิดวิเคราะห์กันอย่างเรียบนะคะ กิจกรรมนี้ค่ะคือให้ มีวิธีเล่นก็คือให้น้องๆนะคะ มีกระดาษ 15 แผ่นค่ะ ต่อกันเป็นสะพานจากจุดเริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้ายนะคะ น้องๆจะได้ความสามัคคีกันอย่างมากเลยค่ะ เกมนี้จะมีการไว้ใจซึ่งกันและกัน ไม่มีใครไม่ไว้ใจกันเลยค่ะ
เด้งหนึ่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 ง
ลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน ว่ายน้ำไปถอยหมอน ว่ายน้ำไปถอย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเรวดีเดชธิสานะคะ เป็นตัวแทนแกนนำของ YC นะคะ เกมด้านหลังนี้นะคะ ชื่อว่าเกมกระซิบค่ะ เกมกระซิบเนี่ยนะคะ เป็นการบอกใบ้คำให้น้องๆเนี่ยบอกต่อๆกันไปนะคะว่า คำที่สื่อสารมาเนี่ยเป็นยังไงและให้ คนหลังเนี่ยไปพูดวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้น้องๆนะคะ ได้ สานสัมพันธไมตรีกับเพื่อนๆนะคะ กล้าคิดกล้าแสดงออกกล้าพูดว่าสิ่งนี้ทำยังไง แล้วก็เป็นการ ให้ความแบบ ให้เพื่อให้เราเนี่ยกล้าคิดกล้าถามเพื่อนๆว่ากล้าพูดกล้าสบตากล้าอะไรกับเพื่อนๆ ไม่ใช่แบบเก็บกดไว้คนเดียวแกนนำ YC เป็น คำที่ปรึกษาเพื่อนนะคะ ให้คำแนะนำแก่เพื่อนว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดี แต่อาจจะได้มากไม่ได้น้อยก็ แบ่งเบาจากเพื่อนที่ถูกผู้ที่แบบ เก็บกดมานานนะคะ แบบแบ่งออกไปจากของเขาบ้างอะไรค่ะแบบนี้นะคะ ก็เกมนี้ก็จะช่วยในการฝึก สานสัมพันธไมตรีกล้าพูดกล้าคิดค่ะ
น้ำ เอาหมอนไปเล่นน้ำ เอาหมอนไปถอย โอ้ย ลอยน้ำ เอาหมอนไปเล่นน้ำ เอาหมอนไปถอยหมอน แม่นบ่ล่ะลอยน้ำเอาหมอนไปเล่นน้ำเอาหมอนไปลอย
ชื่อนายสัสวัฒน์เพ่งวิรุณนะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3ครับสำหรับเกมที่ได้เล่นไปเมื่อกี้นี้ชื่อเกมว่ากระซิบนะครับ ก็ได้ความสามัคคีในหมู่คณะครับ แล้วก็ได้ความรู้และได้ความรักจากพี่ๆที่ถ่ายทอดมาสู่เราครับ แล้วก็ได้ฝึกทักษะนะครับในการเล่นร่วมกันในการอยู่ค่ายด้วยกันครับ ส่วนรวมนะครับก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกับพี่ๆเพื่อนๆต่างห้องต่างชั้นนะครับ ได้มาอยู่ร่วมกันและก็ ทำกิจกรรมร่วมกันใน2วันที่ผ่านมาครับ
ดิฉันนางสาวเบญจวรรณศรีบุญเรืองค่ะ ค่ะเกมนี้นะคะ ชื่อว่าเกมลูกกอล์ฟหรรษาค่ะ วิธีการเล่นก็คือให้น้องๆนะคะลำเลียงลูกกอล์ฟไปจนถึงตะกร้าค่ะ ด้วยระยะทางที่สตาฟจะกำหนดนะคะ สำหรับเกมนี้นะคะจะได้ก็คือ ความสามัคคี ความอดทนนะคะ ความมีน้ำใจค่ะ และจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงนะคะ จะได้ทั้ง ความแข็งแรงขานะคะ ในการเดินไปจนถึงตะกร้าในการลำเลียงลูกกอล์ฟไปนะคะ แล้วก็จะช่วยพัฒนาทางด้านความคิดนะคะ ว่าเราจะช่วยกันแก้ปัญหาได้ยังไงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดวงทองทิพย์สุกรนันท์และหนูได้เป็นตัวแทนเข้าค่ายกิจกรรม YC และได้เล่นเกมที่ผ่านมาคือเกมสะพานกระดาษ หนูได้ถึงความรู้สึกความสามัคคี การวางแผน การ คือความสามัคคีเราสามารถนำไปใช้ในสังคมได้ คือเราต้องมีความสามัคคีถึงจะไปถึงที่ฝั่งหมายของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชริยาศิลาภานะคะ เป็นตัวแทนเข้าค่ายกิจกรรม YC ค่ะสำหรับเกมลูกกอล์ฟหรรษานะคะ เราได้ความสามัคคีแล้วก็ จากเราจะสังเกตว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่มีความสามัคคีภายในกลุ่ม จะทำให้ลูกกอล์ฟตก แล้วก็ไม่ไปถึงที่หมายของลูกกอล์ฟนั่นเองค่ะ เราได้รู้จักการวางแผน มีความอดทนแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่มากมายค่ะ
หมอนเล่นน้ำ เอา หมอนไป ลอยน้ำเอาหมอน น้ำ เอาหมอนไปเล่นน้ำ เอาหมอนไป เล่น ลอยน้ำ เอาหมอนไปเล่นน้ำ เอาหมอนไปถอยหมอน แม่นบ่ล่ะลอยน้ำเอาหมอนไป น้ำ นอนลอยน้ำเอาหมอนไป นอน